ของมวยรอบในวันนั้น เดินเข้าหาก่อนเลยครับเพชรบุญมี หัวซ้ายมาแล้วครับแข้งซ้ายฟ้าสดใส พยายามชวนทะเลาะเลยนะครับเพชรบุญมีครับ แต่ว่ายังเข้าไม่ถึง ซ้ายกับขวาครับคู่นี้
สายอาดอาดมาเลยครับเพชรบุญมีครับ โอ้หมัดหนึ่งสอง แล้วก็ตามด้วยแข้งครับ ฟ้าสดใสยังนิ่งๆอยู่ครับ ต่อมอสีนี่ก็มีนักมวยดังๆหลายคนนะครับในอดีตครับ ทั้งนนทกิจทั้งอวตารครับ อือหือแข้งขวาดีครับเพชรบุญมี พยายามจะชวนทะเลาะครับแต่ฟ้าสดใสไม่เล่นด้วยครับ
ยังไม่เข้าเลยครับแข้งขวาของเพชรบุญมี โอ้โหซ้ายฟ้าสดใสมาแล้วครับ
อืม
ลากมาจากโคราชเลยครับ
อืม ยังหาจังหวะอยู่ครับทั้งคู่ครับ
โอ้โหฮุกขวาดีครับฟ้าสดใส
โอ้ย โอ้เพชรบุญมี สัญญาณเตือนแล้วครับทะเลอะทะล่าไม่ได้ครับเข้าหลวมนี่มีโอกาสโดนครับ อืมเนี่ยครับแข้งซ้ายตามด้วยหมัดซ้ายครับดีเลยครับฟ้าสดใส
โอ้ถ้ายังแก้ทางมวยซ้ายไม่ได้นี่อาจจะเหนื่อยนะครับวันนี้เพชรบุญมี นี่ครับชิงออกก่อนเลยครับฟ้าสดใสครับแข้งซ้ายหมัดซ้าย
มาทีนึงมาเป็นชุดเลยครับโอ้มีงัดศอกด้วยครับ โอ้ทีมงานก็เพชรบุญมีก็บอกเร็วๆครับ
พยายามจะจ้วงหมัดขวาแต่ว่าไม่ถึงนะครับเพชรบุญมี
จานบุญเลิศครับแกก็สับแหลกเลยครับ
อ่ะมาลุ้นวงในครับดูครับตียังไม่ชัดครับ แหมฟ้าสดใสนี่ก็รอตั้งรับอยู่แล้ว โอ้โหจ้วงซ้ายครับ ทางซ้ายของฟ้าสดใสนี่มันเปิดจริงๆครับทั้งแข้งทั้งหมัด
อ้าวบวกกันโอ้ย โอ้หน้าสะบัดเลยครับเพชรบุญมีใส่หัวงึกๆครับ <laughs> โดนหมัดบวกเข้าไปครับ
มือให้ครับ เดินเร็วครับหัวแข้งขวา โอ้โหตอนนี้ครับตบเกียร์ห้าเดินหน้าล่าแล้ว
อืม
มัดในยังมัดไม่ติดนะครับ
อ่ะนี่ครับเข้าไม่ถึงตัวก็โดนอย่างนี้แหละครับสำหรับเพชรบุญมีครับ
โอ้โหวนออกทางขวาแล้วครับตอนนี้
ดูครับโอ้เสียเหลี่ยมอีก อาวุธแกจุกจิกจริงครับฟ้าสดใส
แหมอย่าหัวร้อนนะครับเพชรบุญมี ยิ่งเข้าไปยิ่งโดนครับแบบนี้เจอศอกอีกแล้ว
นี่ โอ้โห โอ้จะเตะก็ไม่โดนนี่ครับอ่ะ โอ้โดนหมัดอีก
ป้ายหน้าป้ายหน้ายังไงต่อ โอ้โหไม่เห็นอะไรจริงๆครับ
โอ้โห
บังมิดจริงๆครับ
โอ้กลายเป็นเพชรบุญมีโดนไปอีกครับเอา โอ้ใจเนี่ยสู้ไม่ยอมอยู่แล้วครับเพชรบุญมีครับ แต่แต่จังหวะนี้ดูเหมือนจะ ยังติดติดขัดขัดอยู่ครับ
โอ้โหตอนนี้ทางมวยซ้ายของฟ้าสดใสนี่สดใสสมชื่อจริงๆครับ ออกซ้ายแบบลื่นปลื้ดลื่นปลื้ด
สดใสซาบซ่าเลยครับ โอ้เหมือนเดินเข้ามาโดนนะครับเพชรบุญมี
โดนซ้ายอีกแล้วเอาเข็นล้มลงไปง่ายๆเลยครับ โอ้ต้องหาทางกลับเลยครับ เพชรบุญมีต้องหาทางกลับบุรีรัมย์เอาเจอหมัดฮุกขวาครับแกว่งครับ
โอ้ ย
แหมมองพื้นทำไมมันลื่น
โอ้ถลา <laughs> ถลาไปเลยครับ
โอ้โหตอนนี้อยู่ในเกมของฟ้าสดใสหมดแล้วแหละครับ
โอ้ โอ้ล้มความกำมำหงายแล้วเพชรบุญมีครับ
เดินเข้าไปว่ายังไงว่ายังไงครับฟ้าสดใสรอรับอยู่แล้วพลิกมาวงในไม่ยอมให้ตีครับ
ต้องตั้งสติหน่อยครับเพชรบุญมีครับตอนนี้นี่กำลังเข้าทางเกมของฟ้าสดใสอยู่ครับ ต้องหาจังหวะของตัวเองให้เจอครับ
ต้องมีอาวุธนำหน่อยนะครับ
แม่แกทื่อไปหน่อยครับ
ไม่มีอาวุธนำเดินเข้าไปหาทื่อๆกะจ้วงด้วยหมัดเดียวนี่โอ้วันลำบากนะครับ เดี๋ยววงในทำอะไรไม่ได้ครับ ในขณะที่ฟ้าสดใสก็พยายามสะบัดศอกด้วย หมดยกเดินไปแล้วต้องออกอาวุธให้โดนด้วย ส่วนฟ้าสดใสนี่โอ้โหคุมเกมครับตอนนี้พยายามอยู่วงนอกหวดแข้งซ้ายแบบนี้ครับ ซ้ายจัดจ่าครับ รอให้เพชรบุญมีเดินเข้ามา
โอ้หมัดหนึ่งสองก็ดีนะฟ้าสดใสครับ แหม เพชรบุญมีครับเอายังไงดีครับ
ฟ้าสดใสแค่ชิวเหลือเกินครับวันนี้ มีบาดเจ็บขวาคอยกระแทก หวดแข้งซ้าย นานๆมาทีแต่ว่าหนักนะครับแข้งของฟ้าสดใสเตะกวาดอีก โอ้ได้แต่มองหน้าแล้วครับตอนนี้เพชรบุญมีครับอย่ามองแค่หน้าครับอาวุธต้องออกครับ
อืม มองหน้านี่มันไม่ได้คะแนนเนี่ยครับ
จิ้มขวา
มันก็ยังโดนบริเวณหน้าอกครับปลายปลายหมัดยังยังไม่ทำให้ฟ้าสดใสเสียอาการครับ โอ้แกก็ใจเย็นเหลือเกินครับเพชรบุญมี ขว้างขวาไปผิดอีก ขยับโอ้ยโดนแข้งซ้ายฟ้าสดใสเข้าไปอีกครับ
อือหื อ
โอ้ขว้างขวาก็ยังโดนบริเวณหน้าอกครับ โอ้ฟ้าสดใสยืนครับดัก
อ้าวโดนกวาดล้มลงไปอีก
โอ้ก้นหนักแล้วครับลูกช้าเพชรบุญมีครับ อ่ะยังมีเวลาครับอีกนาทีกว่าๆครับ อืมเข้ามากัน
แหมก็คงจะ เหนื่อยนะครับวันนี้ครับเพชรบุญมี โดนทีบออกไปอีกครับโอ้โห ระยะทางของเรามันก็ยิ่งห่างกันไปเรื่อยๆ
โอ้แล้วดูฟ้าสดใสนี่แกดูครับเห็นอาวุธของเพชรบุญมีหมดแล้วครับ ดักเอาเลยครับ ฉากหลบนิดเดียวเองครับ แล้วดูแกไม่ได้ถอยแบบ ถอยตรงๆถอยวนขวาครับ
ก็ต้องออกแรงไล่หน่อยเลยครับเพชรบุญมีครับ
เนี่ยถ้าถอยแบบนี้ถ้าโดนอาวุธของเพชรบุญมีก็โดนปลายๆครับ โอ้ฉลาดครับฟ้าสดใส
โอ้โหไต่ซ้ายครับวืดไป
อ่ะสามสิบวิครับเพชรบุญมีมีอะไรทีเด็ดอยู่หรือเปล่าครับ อืมแกบุกแกก็บุกไม่สุดตัวครับ แบบ แหม ฟ้าสดใสโอ้โหอย่างนี้สดใสเลยครับ
โอ้เพชรบุญมีไม่เข้าครับสบายเลยครับ
อืม
โอ้โห
แล้วก็ไม่เป็นปัญหาฟ้าสดใสต่อหมอศรีจากโคราชนครราชสีมาครับเอาชนะคะแนนไปได้ครับโอ้วันนี้นี่โชว์ฟอร์มหล่อสดใสสมชื่อครับ